อุ้ยสีวันนี้เศร้าใจขนาด ลูกเจ้ามาวันนี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ลูกสาวโทรมาหา บอกว่าญาติพี่น้องที่ปาวเสียชีวิตเจ้า อุ้ยกับลูกสาวก็ฟังปากันออกเดินทางเลยอยากแม่แต่งมาป้าวจะเวลามาเมินเนอร์ตอนนี้อุ้ยก็มาอยู่ที่วัดทุ่งบกเข้าเจ้าใกล้ๆวัดดอยแม่ปังที่หลวงปู่แหวนเปิ้นเคยมาอยู่เนอร์พอมาถึงอุ้ยก็มาทำความเคารพผู้ที่เสียชีวิตเลยเจ้า มาบอกมากล่าวมาขอสุมาเปิ้ลผู้ที่เสียชีวิตเปิ้นชื่ออุ้ยปิ๋วเนอร์เป็นคนเฒ่าแม่ยิงอายุแปดสิบแปดปีก่อนเปิ้นจะเสียเปิ้นยังแข็งแรงอยู่นะเดี๋ยวไปเอียบ้านใต้บ้านเหนือได้หมดเลยเจ้าก่อนเปิ้นจะเสียเปิ้นบอกลูกหลานเปิ้นว่าถ้าอยากมาเอียมานอนกับอุ้ยสีแม่แต่งเจ้าแต่อุ้ยเขาเป็นคนเฒ่าไปไหนมาไหนก็บ่ดูตั้งต้องรอลูกหลานว่างเปิ้นถึงจะไปส่งอุ้ยสีกับอุ้ยปิ๋วก็บ่ได้เจอกันสักกำเจ้าอุ้ยปิ๋วเปิ้นเตียวไปแอวต่ำหมู่บ้านแล้วเปิ้นอีดมานอนพักกำเดียวก็ลวดไปเหี่ยเจ้าโอ้อุ้ยปิ๋วเปิ้นมีบุญขนาดบ่ได้เจ็บบ่ได้ทรมานเลยเจ้าอันนี้อุ้ยเตียวไปเข้าห้องน้ำลวดแม่ผาแม่ครัวโอ้แปลว่าเปิ้นก็รู้จักอุ้ยอยู่เนอะดูให้รอเปิ้นช่วยกันคนละไม้คนละมือแรงนี่เปิ้นจะแปลงลาบเจ้าอุ้ยก็ได้รบกวนเปิ้นเมินเดี๋ยวจะปาไปเอี่ยวตั้งอื่นต่อเจ้าโอ้ที่ป้าในบรรยากาศดีขนาดนะต้นไม้นักเย็นดีขนาดเจ้าอันนี้อุ้ยปามาพอเปิ้นแปลงบ้านโอ้เปิ้นแปลงหลังมาเล่นมาเล่นเลยเนอะแปลงมาตานี่อุ้ยปิ๋วเจ้าอุ้ยเขาก็มานั่งอู้จากันคือกำลังใจกันมาได้ปากันเมินถ้ามือสเมื่อก็ปิกแล้วเจ้าแน่นอนทุกคนบรรยากาศงานขาวดำมีพบก็ต้องมีจากเป็นธรรมดาชีวิตวันใดวันหนึ่งก็จะต้องเป็นอุ้ยที่ต้องจากไปอุ้ยก็ตั้งใจเป็นชีพเพื่อลูกหลานได้พอฝากติดตามอุ้ยสีวัดด้วยเนื้อเจ้าของทุกคนใช้เวลาอยู่กับคนที่เฮาฮักและฮักเขาคืออย่างเต็มที่และคุ้มค่าเลยเนื้อเจ้า